โอเคครับ คลิปนี้มาแนะนำสั้นๆ ไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับ gameplay หรือว่า trick ในเกม การเตรียมพร้อมอะไรทั้งนั้นไม่มี คลิปนี้ไม่มีอย่างนั้น คลิปนี้แค่อยากจะแนะนำล้วนๆเลย เพราะว่าตอนเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะรู้แหละว่า สิงคโปร์เนี่ยเขาสามารถเข้าเล่นเกมได้แล้ว ก็คือเล่นในเซิร์ฟ SEA เลยนะ คือไม่ใช่แบบเป็นเซิร์ฟอื่นหรือว่าอะไร สิงคโปร์สามารถเข้าเล่นเซิร์ฟ SEA ได้เลย อันเนี้ย ผมไปมุด VPN มาแล้วไปสมัคร ID ที่มันเป็นหน้าเว็บของสิงคโปร์มา ก็คือพอเข้าเกมมามันจะกลายเป็น Region SGP ก็คือสิงคโปร์นั่นแหละนะ แล้วก็ shard เป็น SEA shard เนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์ ก็คือตอนนี้เป็นเซิร์ฟ SEA แล้ว เท่ากับว่าตัวเซิร์ฟตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของ SEA อ่ะมันพร้อมให้บริการละ มันเปิดแล้วแหละ แค่ตอนนี้มีแค่สิงคโปร์ที่สามารถ access เข้าไปได้ประเทศเดียว แล้วมันก็จะมีคำถามตามมาว่า พี่ครับ ผมมุดไปเล่นเลยดีไหมครับ ผมได้เล่นก่อนนะ เนี่ยก่อนคนไทยจะเข้าได้เนี่ย ผมได้เล่นก่อนแล้วนะ ผมมีการ์ด ผมมี deck เล่นก่อนอีกนะ มุดเลยดีไหม คืออันนี้แบบในมุมมองผมนะ ที่แบบอยากจะแนะนำว่า จริงๆผมว่าเรารอให้มันเป็น Region TH ก็ได้นะ คือมุดไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีอะแล้วแบบ คือคุณกำลังจะมี Region TH ใน ID ของคุณเว้ย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบไปเป็น Region SGP เอาวะ Region มันแบบ เหมือนมันเป็นคำนำหน้าว่าแบบ โอเค อย่างถ้าแบบ ผู้ให้บริการเกมเขาเห็นเนี่ยเขาจะแบบว่า เฮ้ย Region SGP ID คุณเป็น SGP เท่ากับคุณเป็นคนสิงคโปร์ถูกปะ เขาจะไม่มองว่าคุณเป็นคนไทยนะ แล้ว เรื่องปัญหาในอนาคตอีกที่ผมอันนี้อยากจะแนะนำมากๆเลยว่า คือส่วนใหญ่อะเวลามันมีปัญหาใช่ไหม ค่ายเกมเขาจะแบบต้องขอพวกหลักฐานพวกอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่า ถ้า ID ที่คุณเล่นไปเนี่ย ที่คุณไปมุดเป็น SGP ไปแล้วเนี่ยแล้วคุณกะว่า คุณเล่นมันยาวๆเลย ต่อให้คนไทยสามารถสมัคร ID ได้โดยที่ไม่ต้องมุด VPN เนี่ยก็คือสมัครเป็น Region TH เนี่ย คุณก็จะไม่กลับมาสมัครใหม่เพราะว่าคุณเล่นอันนี้ไปแล้วเซิร์ฟ SEA เหมือนกันแต่ว่า Region คนละอัน แล้วถ้าคุณมีปัญหาประมาณว่า คุณเติมเงินไปเงินไม่เข้า หรือว่าคุณโดนแฮ็ก ID หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับ ID อ่ะ แล้วคุณติดต่อ support ไป แล้วถ้า support เขาบอกว่า ขอแบบข้อมูลยืนยันหน่อยอะไรเงี้ยว่าแบบคุณเป็นคนสิงคโปร์คุณเป็นเจ้าของ ID นี้จริงๆอะไรแบบเนี้ย คุณจะทำยังไงวะ ใช่ปะ คือ คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยเว้ยเพราะว่า IP คุณก็มุดเข้าไปเว้ย คุณไม่ได้มีอะไรอยู่ในสิงคโปร์ด้วยถูกปะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะผมว่า support เขาก็จะช่วยเราไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า support เขาก็คือช่วยคนสิงคโปร์อ่ะ คือ Riot เขาต้องการทำแบบว่า support เป็นแต่ละประเทศแต่ละประเทศไปอ่ะ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยก็น่าจะลำบากถ้าคุณมุดไป ผมเลยอยากจะแนะนำว่ารอให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าไปสมัคร ID ได้โดยที่ไม่ต้องมุด VPN ดีกว่านะ มันจะได้เป็น Region TH ติดตัว ID เราไปเลย แล้วก็จะไม่ได้ไม่มีปัญหาในอนาคตด้วย น่าจะสบายใจมากกว่า หรือคือถ้าใครอยากเล่นตอนนี้ผมว่าก็ อาจจะมีคนเคยมุดไป NA แล้วก็เล่น NA ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งมุดมาเลยสำหรับสิงคโปร์เนี่ย อีกไม่นานหรอกผมว่าเพราะว่าเซิร์ฟ SEA มันพร้อมแล้วอ่ะมันพร้อมแล้วแบบนี้ก็น่าจะอีกไม่นานแล้วแหละสำหรับคนไทยที่จะได้เล่นเกมนี้ ในเซิร์ฟเวอร์ SEA ยังไงก็รอกันนิดนึงแล้วกัน มาแนะนำแค่นี้แหละวันนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็น patch note แล้วแหละ เพราะว่า patch note จะมาละ คืนนี้ตี 2ผมอัดคลิปไว้เนี่ยวันจันทร์ ก็เดี๋ยวตี 2จะมี patch note เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ patch note คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย